สวัสดีค่ะนักเรียนป .หนึ่ง ทุกคนวันนี้คุณครูมาลีมาในรายวิชา จับใจความนะคะ วิชาจับใจความเป็นวิชาภาษา ภาษาพาที ซึ่งครูจะมาช่วยคุณครูอีสอนนะคะไปดูสไลด์ของครูก่อน นะ ช่วยครูอีสอนปึ๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บ ดูสไลด์ของครูค่ะ ฮัลโหล ดูเต็มจอก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง จับใจความ อ่ะปหนึ่ง จับใจความเล่มนี้นะคะ คุณครูจะจับใจความจากเล่มภาษาพาที ช่วยครูอีทอะค่ะ ช่วยครูอีทสอนเนาะ มาคุณครูมาทบทวนบทที่หนึ่ง เรื่องใบโบกใบบัว นะรู้จักคุณครูไหมคุณครูมาลีตั้งธรรมซึ่งสอนประวัติศาสตร์ด้วยนะนักเรียนรู้จักแล้ว อ่ะมารู้จักคำนำเรื่อง ทีนี้ มาอ่านตามคุณครูดีกว่าเอาเราทบทวน ทบทวนเรียนบ่อยๆจะได้เก่งนะคะ มา ทบทวนเลย อ่านพร้อมคุณครูนะคะ ตออาตา ดูรูป นะคะลูกลูกตานะหรือ อีกความหมายหนึ่งก็คือ คนแก่ๆผู้ชายแก่ๆนะเป็นพ่อของ คุณแม่เรานะคุณพ่อคุณแม่เราก็เรียกตาเหมือนกันนะคะต่อไป งออางา นะคะ นี่งางาช้าง มี เอ่อสัตว์มันมีงา แรดก็มีงาเนาะ นะต่อไปขออา ขานี่ค่ะขา ขาค่ะขารูปขานะคะ ขาช้างขาคนขาเป็ด ก็เรียกขออาขาเหมือนกันนะคะ หออู หู อ๋อหูไว้ทำอะไรคะเนี่ยรูปหู หูมีทั้งหูหูอะไรนี่เอ่ยหูช้างแล้วก็หูมนุษย์หูคน อ่าอย่างคุณครูเนี่ยครูมีหูอะไรดีในในรูปแค่นี้หูอะไรเอ่ย หูของหมูเนอะ <laughs> วันนี้คุณครูมาในรูปหมู ค่ะ อ่ะหอหูหูไว้ทำอะไรเอ่ย หูเอาไว้ เอ๊ะเอาไว้ทำอะไรนะไว้ฟังนะคะต่อไปหออางอ หาง อาหางดูหางหางนี่หางค่ะ หางช้างและนี่หางกระรอกนะคะกระรอก คำต่อไป งออัวงอ งวงไหนนี่งวงงวงช้างงวงช้าง ต่อไป คำต่อไป บอไอ ใบ บอโอกอ โบก นะคะคำต่อไปบอไอ ใบ บออัว บัว ใบบัวแล้วก็ใบโบกตัวไหนใบโบกและตัวไหนใบบัวเอ๊ะตัวนี้ใบโบกและตัวนี้ใบบัวนะคะสังเกตสีขาวเนาะเราจะเขียนตัวหนังสือเหมือนสีช้างเลย ใบโบกใบบัวใบโบกเป็นตัวมีงาด้วยเป็นตัวอะไรเอ่ย เป็นช้างพลาย นะ ส่วนใบบัวก็เป็นช้างพังตัวเมียอันนี้ตัวผู้นะ ต่อไปคำต่อไปมออามา มออีมีดออูดู มอไอไม่ไม่เอกไม่ เก่งค่ะหลายคนอ่านเก่งเนาะไปต่อได้ยัง มีอีกไหมเนี่ยอืมเราไปที่เนื้อเรื่องเลย วันนี้ครูทบทวนหมดทั้งบทเลย บอไอใบ อ่านตามคุณครูบอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว มออามา มออามา มออามาดออูดู มา ดู มออามาดออูดู มาดู บอไอใบ บอโอกอโบก ใบ โบก มออามาดออูดู มาดู บอไอใบ บออัวบัวใบบัว ต่อไป ไม่จบอีกเนาะ ดูรูปนะคะดูรูป บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบกอ่ะช้างตัวนี้ก็ชื่อใบโบกนะ มออีมี ตออาตา มีตานี่ไหนใบโบกมีมีตาค่ะตาไว้ทำอะไรคะตาเอาไว้ ไว้มองไว้ดูเนาะ เอาไว้ บอไอใบ บออัวบัวใบบัวอันนี้ ช้างตัวนี้ ชื่อใบบัวเป็นช้างตัวเมียนะเป็นช้างพัง ช้างช้างตัวเมียเรียกช้างพังนะคะ ช้างตัวผู้เรียกช้าง พลาย อ่าใบบัวเขาทำไม มออีมีตออาตามีตาเหมือนกันเลยใบโบกก็มีตาใบบัวก็มีตานะคะ ต่อไป บอไอใบ บอโอกอโบก ใบ โบก มออีมีขออาขา มีขา ใบโบกมีขานะคะนี่ขา ช้างมีกี่ขาคะ ช้างมี สี่ขานั่นเองครูนับหนึ่งสองสามสี่อ่ะคุณครูนับสี่นะคะต่อไป ใบใบ บออัวบัวใบบัว มออีมีขออาขามีขา อ่าใบบัวก็มีขาเหมือนกับใบโบกมีกี่ขาคะ มีกี่ขานักเรียนคะ มีสี่ขาช้างมีสี่ขานะคะ ต่อไปบอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก มออีมีหออูหู มีหูอ่าเขาบอกใบโบกมีหูมีทั้งขามีตามีขาและมีหู บอไอใบ บออัวบัว มออีมีหออูหูใบบัวก็มีหูเหมือนกันนะคะมีตามีขามีหูเหมือนกันไปต่อ เลย ยังไม่หมด เอาอ่านต่ออีก บอยใบ บอโอกอโบก ใบโบก มออีมีหออา งอหาง ใบโบกเขามีหางตัวนี้ใบโบกนะคะเขามีหางหางอยู่ไหนตรงนี้ค่ะ บอไอใบ บออัวบัว บออีมี หออางอหางนะใบบัวก็มีหางเหมือนกันต่อไป บอไอใบ บอโอกอโบกใบโบก มออีมีงออัวงอ งวง นะใบโบกก็เริ่มมีงวงนะคะ บอไอใบ บออัวบัว มออีมี งออัวงอ งวงใบบัวก็มีงวงเหมือนกันเหมือนกันเลยต่อไป มีอะไรอีกเนาะบอไอใบ บอโอกอโบก มออีมีงออางาเอาแล้วใบโบกมี งาด้วยมีงาแสดงว่าเขาเป็นช้างตัวผู้นะคะ ต่อไป บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว มอไอไม่ไม่ มอไอไม่ไม่เอก ไม่ มออีมี ไม่มี งออางา เอาแล้ว ใบบัวไม่มีงา เห็นไหมคะใบบัวไม่มีงาเพราะเขาเป็น ผู้หญิงค่ะเขาเป็นตัวเมียนะคะเขาเลยไม่มีงาใบโบกมีงาเพราะเป็นตัวผู้ไปต่อค่ะ เอาแล้วมาถึงการบ้านของเรานะการบ้านของเรา คุณครูให้นักเรียนอ่านหนังสือหน้าห้า หน้าห้าหน้าไหนเนาะให้คุณครูฟังโดยถ่ายเป็นคลิปส่งมาให้คุณครูนะคะ อ่านทั้งหน้าเลยนี่หน้านี้ ครูว่าน่าจะ เก่งแล้วเก่งทุกคนครูอยากดูว่าใครอ่านหนังสือได้บ้างอ่านหนังสือเก่งบ้างนะคะ ไปต่อ เออส่งงานที่คุณครูมาลี ไอ ดี ไลน์ แอท สี่ห้าหก แซด จี เอ็น เอส แซด นะครับ อย่าลืมสวัสดีและบอกชื่อด้วยว่า ชื่ออะไรเลขที่เท่าไหร่ชั้นไหนทับหนึ่งหรือทับสองนะคะ อ่ะ คิว อาร์ code ของคุณครูเดี๋ยวคุณครูจะแนบไป หลังจากส่งคลิปด้วยเพื่อจะให้คลิกเข้าไปเลยนะคลิกแล้วมาส่งได้เลยนะคะ คลิปนี้คงจบแค่นี้ นะคะจบแค่นี้เอ่อ ครูเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ